ผมเคยรีวิวพุกเคมีไปตัวหนึ่งแต่ว่ามีคนบ่นกันเยอะเลยครับว่าแห้งช้าไม่ทันกิน ต้องรอข้ามคืนถึงจะติดตั้งงานได้นะครับงั้นลองดูเป็นตัวนี้แล้วกันครับ
ตัวนี้ก็เป็นพุกเคมีชนิดแห้งเร็วของสตาห์ลจากเยอรมันนะครับ
แห้งเร็วชนิดที่ว่าทำงานให้ทันแล้วกัน การใช้งานไม่ยากนะครับเขาก็จะมาเป็นหลอดแบบนี้คล้ายๆกับหลอดซิลิโคนนะครับแต่ภายในจะมีเคมีอยู่ 2 ตัวแยกกันอยู่ครับถ้ามันผสมกันเมื่อไหร่เนี่ยจะทำปฏิกิริยากันแล้วก็แข็งในเวลาไม่กี่นาที แต่เราไม่ต้องบีบออกมาแล้วผสมเองนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะมีตัวหัว mix แบบนี้มาให้นะครับสามารถบีบน้ำยาออกจากหลอดได้เลยนะครับตัวน้ำยาจะมาผสมกันที่หัว mix ครับการใช้งานเนี่ยเราก็จะใช้งานควบคู่กับ stud นะครับอย่าง stud ตัวนี้ขนาด M10 ของสตาร์นะครับผมหรือว่าจะใช้เป็นพวกเหล็กข้ออ้อยก็ได้ครับการติดตั้งนะครับเพื่อนๆก็ mark รูเจาะรูปกติได้เลยครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยต้องทำความสะอาดปากรูแล้วก็ในรูให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นเด็ดขาดนะครับแค่นี้เองครับก็พร้อมติดตั้งได้แล้วจำไว้เสมอนะครับเมื่อเปิดหลอดใหม่หรือว่าเปลี่ยนจุกมิกเซอร์ใหม่นะครับ
ให้บีบน้ำยาทิ้งประมาณ 3-4 บีบก่อนนะครับ
เพื่อให้เคมีด้านในเนี่ยออกมาผสมกันเป็นเนื้อเดียวก่อนถึงจะใช้งานได้ครับพอบีบทิ้งครับผมแล้วทีนี้ก็บีบลงรูได้เลยนะครับก็บีบเคมีลงไปในรูให้ลึกที่สุดเพื่อให้เคมีได้เต็มรูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเคมีตัวนี้จะแห้งเร็วมากๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเตรียมงานทุกอย่างไว้ให้พร้อมนะครับนำ stud ใส่ลงไปในรูโดยหมุนเป็นเกลียวเข้าไปแบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็ใส่เพจแล้วก็จัดทรงจัดตำแหน่งให้ได้ตามต้องการ
โดยหลังจากที่ฉีดน้ำยาแล้วเนี่ยมีเวลาจัดตำแหน่งประมาณ 5 นาทีก่อนที่น้ำยาจะเริ่มแข็งตัวนะครับแต่อย่าเพิ่งขันหัวน็อตนะครับโดยต้องรอให้น้ำยาบ่มตัวประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงก่อนนะครับน้ำยาถึงจะแข็งตัวรับแรงได้สูงสุดนะครับทีนี้เราก็สามารถขันหัวน็อตให้แน่นได้ตามสบายเลยครับ
ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้ามาตรฐานยุโรปเลยนะครับทำงานง่ายสะดวกจบงานเร็วนะครับสามารถที่จะใช้ได้กับปืนยิงซิลิโคนทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีอันตรายต่อสุขภาพด้วยเหมาะกับงานทั้งฝังพุกนะครับฝากเหล็กหรือว่าต่อเติมโครงสร้างอาคารหลังคากันสาดราวกันตกผนังงานพื้นนะครับหรือแม้แต่การติดตั้งยึดสายเคเบิลก็ได้นะครับอย่างงานนี้เนี่ยผมก็เอามาใช้เป็นการติดตั้งยึดบ้านน็อกดาวน์นะครับแล้วถ้าใช้ไม่หมดเนี่ยไม่ต้องกลัวแห้งนะครับในหลอดยังใช้ได้อยู่เพียงแค่เปลี่ยนหัว mix เท่านั้นเองก็ใช้ได้แล้วครับโอเคครับผมถ้าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับหรือไม่ก็ไปหาซื้อกันได้ตามร้านขายวัสดุทั่วไปเลยครับ